สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมไฮนักการ ร้อยไกเดอร์นะครับจาก เอ็ม เอ็ม Global วันนี้จะ มา แสดงการ หาสลิปนะครับ หาสลิปของ บัญชี Bitcoin นะครับ ไม่ว่าเรา นะครับจะโอน นะครับ Bitcoin ด้วยเว็บไซต์ไหนๆก็ตามไม่ว่าจะเป็น coin dot co dot th นะครับ หรือว่า bx dot in dot th หรือว่า airbit นะครับ coin อื่นๆก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะหาสลิปนะครับการโอนได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปรอให้เว็บไซต์นั้นๆน่ะทำการ confirm นะครับ นะครับ อย่างกรณีที่เราโอนไปนะครับกรณีนะครับ เก้าสิบ เหรียญนะครับ ศูนย์จุดสองเก้าสี่ นะครับ ซึ่งเรา จะเข้าไปดูรายการนะครับ ที่ บัญชีนะครับ Bitcoin ที่เราโอนไปเนี่ยนะครับ เราเอาก๊อปนะครับก๊อปบัญชี Bitcoin นะครับที่จะดูเนี่ยนะครับ ไปเปิดในหน้าบล็อกเชนเลยครับบล็อกเชนหน้าแรกเลยนะครับบล็อกเชนหน้าแรกเลย นะครับ ค้นหา นะครับ ค้นหาแล้วก็ ใส่บัญชี Bitcoin นะครับ วางลงไปนะครับ กดค้นหา นะครับ เมื่อระบบค้นหาเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นเลยว่านะครับ จำนวนเงิน ศูนย์จุดสองเก้าศูนย์สี่ นะครับ เราไปดู นะครับ ศูนย์จุดสองเก้าศูนย์สี่สามแปด นะครับ มันได้ทำการโอนเรียบร้อยแล้วนะครับ รายการนี้เนี่ย นะครับ เป็น transaction number นะครับ บัญชีเข้าบัญชี Bitcoin บัญชีนี้นะครับจำนวน Bitcoin เราสามารถรู้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็น coin dot co dot th เนี่ย อาจจะใช้เวลานานมากนะครับในการ confirm ทำให้เราเสียเวลา แต่ถ้าเราเอาบัญชี Bitcoin นะครับ มาค้นหาในบล็อกเชนเนี่ย นะไม่เกิน สามสิบ นาทีครับ ห้า นาที สิบ นาที สามสิบ นาทีเนี่ย เราจะได้ตัว confirm เนี่ย หนึ่ง confirm สอง confirm สาม confirm หรือหลายๆ confirm เนี่ยได้ไวมาก แล้วก็สามารถที่จะ มาก๊อป นะครับ มาถ่ายหน้าจอนะครับ มา capture นะครับ capture ตรงนี้ไปเป็นสลิปนะครับ สลิปของเราได้เลย เอาไปแนบในการโอนได้เลย ไม่ต้องเสียเวลารอนานนะครับ อีกทั้งหน้านี้มันยังเป็นอินเตอร์หน่อยครับ เพราะว่าทุกๆที่เนี่ยก็จะรู้ว่าโอเคนะ สลิปจากบล็อกเชนเนี่ยชัดเจนที่สุด โอเคนะครับมา ตรงจุดนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะหา นะครับสลิปนะครับจาก การโอน นะครับโอนจากทุกบัญชี Bitcoin เลยที่เราใช้อยู่นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ของ บี เอ็กซ์ หรือของ Coin นะครับมาใช้ของ Blockchain เนี่ยไวที่สุดแล้ว โอเคนะครับการหาสลิปนะครับจากการโอน Bitcoin ใน เอ็ม เอ็ม Global ก็มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ